สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำปลั๊กไฟนะครับ ที่สามารถวัดอุณหภูมิไปในตัวได้นะครับ นี่ตัวนี้ก็คือตัววัดอุณหภูมิของเครื่องปลั๊กไฟนี้นะครับ ก็จะมีข้างบนเนี่ยคืออุณหภูมิ ปกติของห้องนะครับ ข้างล่างเนี่ยคืออุณหภูมิที่เราต้องการ ให้เครื่องทำงานนะครับ ให้เครื่องหยุดทำงาน อันนี้ก็คือจะเป็นเซต เนี่ยกด แล้วก็กดเพิ่มหรือกดลดได้ แต่อันนี้คือพี่หมูจะตั้งไว้ที่ 29 ก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับ คือถ้าอุณหภูมิอยู่ที่ 29 เนี่ย เครื่องจะหยุดทำงาน แต่ถ้าอุณหภูมิเนี่ย ร้อนกว่าสูงขึ้นนะครับ สูงขึ้นกว่า 29 เนี่ย เดี๋ยวพี่หมูจะลองจับตัวโคลิปเนี่ย มันก็จะร้อนขึ้นเลยนะ เห็นไหม พอ 30 ปุ๊บ เนี่ย 31 ปุ๊บ เครื่องก็ทำงาน ก็คือเครื่องก็จะจ่ายไฟ ไปที่พัดลมนะครับ พัดลมก็จะเป่าลงตู้ปลา เพื่อลดอุณหภูมิ ของตู้ปลาลงนะครับ เดี๋ยวพี่หมูจะลอง จุ่มน้ำ เอา สายโคลิปเนี่ยครับ จุ่มน้ำดู มันก็จะเย็น เนี่ยเห็นไหมลดแล้ว อุณหภูมิลดลงแล้วครับ สังเกตที่ไฟสีแดงตรงนี้นะครับ ตัวนี้ก็คือ เครื่องเนี่ยก็จะหยุดทำงาน เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวจะทดลองกับพัดลมที่เราใช้เป่าตู้ปลาเลยนะครับ ตู้ไม้น้ำของเรา ก็เอา ปลั๊กพัดลมนะครับ เสียบ ไปเลย เสียบให้แน่น โอเค แน่นแล้ว เดี๋ยวเราจะมา ดูสวิตช์ก่อนว่าเปิดหรือยัง เปิดแล้ว แล้วก็ลองจุ่ม แล้วก็ลองเพิ่มความร้อนดู เห็นไหม เพิ่มแล้ว ตอนนี้ความร้อนเพิ่ม 30ยังไม่ทำงาน สังเกตพัดลม พัดลมทำงานแล้วนะครับ เป่าน้ำ เห็นไหมครับ คราวนี้พอ น้ำเนี่ย สมมุตินะครับว่าพัดลมเป่าน้ำอยู่ น้ำมันก็เย็นลงใช่ไหมครับ เย็นลงถึง 29 เนี่ย ตัวเครื่องก็จะไม่ทำงาน ประมาณนี้ครับ มันก็จะช่วยแบบ จับอุณหภูมิให้เรานะครับ เพื่อเป็นการสะดวกในการเปิดปิดพัดลมเป็นตัว control ให้เราใช้สะดวกยิ่งขึ้นนะครับ หากเพื่อนๆสนใจก็ลองสอบถามวิธีใช้การมาได้นะครับ เดี๋ยวพี่หมูจะแนะนำให้ ราคาไม่แพงครับ ตัวนี้ก็ประมาณ120 บาทเองครับ